สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาดามติ้งพาคุณผู้ชม มาเที่ยวงาน Stampede อีกวันนะคะ เป็นวันสุดท้ายของมาดามติ้งแล้วนะคะที่มาเที่ยว วันนี้จะพาขึ้นไปดูมุมสูงนะคะ
จุดเริ่มต้นขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ถึงคิวของมาดามติ้งแล้วค่ะ จะลงแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีได้นะ นั่ง
Alright guys, follow those yellow arrows on the ground for me, okay?
Okay.
Thank you so much.
Right out for me, guys.
ดามติ้งก็จะเดินไปดูม้าแล้วนะคะ คราวนี้ไปดูการแสดงของม้าค่ะ
No more hate. Just admit that you're just afraid.
ใกล้จะถึงคิวแล้วนะคะ Finally, finally มาดามติ้งจะได้ขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมใกล้แล้วใกล้ถึงคิวของมาดามติ้งแล้วนะคะ
วิกิพีเดียบันทึกไว้ว่าปีหนึ่งหนึ่งมีคนมาเที่ยวงาน Stampede เป็นล้านนะคะ
Welcome to the WestJet ติ้งพาคุณผู้ชม มาถึงที่นั่งขึ้นไปชมวิวแล้วนะคะ รอเป็นชั่วโมงเลยค่ะคุณผู้ชม รอคิว รอซื้อตั๋วอีก รอซื้อตั๋วยังไม่พอ ยังมารอคิวที่จะขึ้นไปนั่ง
เมืองนอกทำให้มาดามติ้งมีความอดทนสูงขึ้นนะคะ ยิ่งการต่อแถวหรือ line up นะคะ
อันนี้ค่ะ ที่มาดามติ้งจะนั่ง
โอ้แหงเลย
ได้นั่งแล้วค่ะ มีแหงเด้ว่าสันมีแหงแล้ว ได้ขึ้นมานั่งละเราจะได้นั่งค่ะคุณผู้ชมเอ้ย
You leave your smile.
อันนี้เขาเรียก chuck wagon ค่ะ
Smooth ride that will leave you smile.
ดูบรรยากาศค่ะ ดูบรรยากาศด้านล่างนะคะ คราวนี้มาดูคนสิคะคุณผู้ชม เยอะไหมคะ ซื้อตั๋ว all day ก็ได้นะคะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ all day นั่งเครื่องเล่นได้ทั้งวันเลยค่ะ
คนมาเที่ยวงาน Stampede ปีหนึ่งตกล้านคนน่าจะจริงนะคะ น่าจะจริงอย่างที่วิกิพีเดียว่าไว้นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ
That we can live a better day.
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
ไปนั่งตัวนี้ก็ดีนะ ปลอดภัยดี เดี๋ยวมาดามติ้งจะไปนั่งชิงช้าฝั่งตัวนู้นค่ะ ตามรับชมด้วยกันนะคะ คนเยอะมากมายใช่ไหมคะคุณผู้ชม ดูฝูงชนค่ะคุณผู้ชม เยอะมากมายเลยค่ะ ทุกซอกทุกซอยทุกถนนนะคะ คนแน่นเลย
Line up ticket, buy ticket.
โอ้ ซีก็ยัง line up ซื้อ ticket จะได้นั่งทีก็บ่าย 2ละ มาดามติ้งก็ชั่วโมงหนึ่งค่ะ จะลงแล้วนะคะ จะถึงข้างล่างแล้วค่ะ WestJet Skyline Exit จะลงแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีได้นะ นั่ง
All right, guys, follow those yellow arrows on the ground for me, okay?
Okay. Okay.
Perfect.
Thank you so much.
Go ahead and hop right out for me, guys. Yeah, go ahead.
ลงมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ออกละ เดี๋ยวมาดามติ้งก็จะเดินไปดูม้าแล้วนะคะ คราวนี้ไปดูการแสดงของม้าค่ะ เราจะไปหาซื้ออะไรกินกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูการโชว์ของม้าค่ะ ตอนนี้กี่โมง?